เวลาของเราเนี่ยให้คุณสองคนมาเคลียร์กันเพื่อให้ทุกอย่างมันจบสิ้นง่ายๆถ้าคุณเคลียร์กันได้เขาเขาก็จะไม่แจ้งความแต่ถ้าคุณเคลียร์ไม่ได้เขาจะแจ้งความแน่นอน
ฉันจะแจ้งความ แจ้งความ แจ้ง แจ้งค่ะ
คุณเตรียมตัวจ้างทนายไว้ได้ค่าทนายของคุณเนี่ยประมาณห้าแสนห้า
เท่าไหร่นะ
ห้าแสนห้า
มึงจับกูไปติดคุกซะ กูคงไม่มีปัญญาหรอก
ก็ถ้าหากว่าคุณเคลียร์ไม่ได้คุณก็ต้องไปจ้างทนาย
แต่ แต่ยังไงผมก็ต้องเคลียร์ครับ
เอางี้ถ้าคุณจะเคลียร์ให้เวลาคุณพูดกับเขาคุยกับเขาเพราะอะไรถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขอเชิญคุณยามครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมทำไปก็แล้วแต่ตั้งแต่วันแรกยันที่เกิดเรื่องเนี้ย ที่ผมทำเข้าเนี้ยที่ผมต้องตรวจต้องค้นที่ผมเจอเข้าผมก็ต้องตรวจต้องค้น
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากใกล้ชิดเขาครับ ผมผมรักเขาครับ
คุณอยากใกล้ชิดเขา
ผมอยากใกล้ชิดครับ
เพราะคุณ
ผมรักเขาครับท่านครับ
คุณรักคนสารรูปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมปรารถนาฮะของเฮี้ยๆอย่างเงี้ยหายากครับ
ของอาเฮียอย่างนี้หายาก
ครับ
เออ
เดี๋ยวนี้คุณคุณที่คุณทำไปคุณตรวจค้นเขาทุกวันเนี่ยเพื่อคุณอยากจะใกล้ชิดกับเขา
คุณ เพราะ อยากใกล้ชิดครับ
ได้เจอหน้าเขา
เดี๋ยวก่อน
ขอโทษนะครับ
ทำถึงขนาดนี้มึงอยากใกล้ชิดกูมากใช่ไหมที่มึงลากกูจากชั้นยี่สิบลงชั้นล่างเนี่ย มึงรักกูเหรอ
ด้วยความรักครับ
ด้วยความรัก
ด้วยความรัก ด้วยความรัก
และความอยากใกล้ชิดกับเขา
อยากใกล้ชิดจริงๆครับ
คราวนี้คือความในใจของคุณยาม
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะลากเข้าห้องด้วยซ้ำแต่ด้วยหน้าที่ของยามเนี่ย
ทำไม่ได้
มันทำไม่ได้ครับ
เอาละครับนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
นี่ถ้าหากว่ามันรักหนูจริงอย่างเงี้ยขอโทษนะคะวอนสื่อทุกสื่อถ้าหนูเป็นเมียมันมันไม่ลากหนูข้ามถนนแล้วเขาไม่เอาน้ำสาดเลยเหรอคะ
ทำไมครับ คือ อันนั้นคือหน้าที่ของเขาครับเขาก็เลยต้องทำอย่างนั้นนะฮะอ่าอันนี้คือความในใจของคุณยามจักรจันทร์
หน้าที่เลยเหรอคะ
ครับผม
ที่ได้บอกให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยมีจิตใจที่รักผู้หญิงคนนี้เน็ตไอดอลคนนี้นะครับและคุณอรชรครับมีโอกาสให้คุณพูดเกี่ยวกับคุณยามคนนี้ฮะ ว่าคุณจะทำยังไง
จะยกโทษให้ผมได้ไหมครับ
คุณรักฉันจริงเหรอ
เขารักคุณจริงฮะ
อยากใกล้ชิดจริงๆเหรอ
ถูกต้องฮะ
จากใกล้ชิดครับ
ฉันยังไม่เชื่อหรอก ลมๆแรงๆคำพูดของผู้ชาย มันจะจริงหรือ
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ